จับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ ช่วง 2 คุยกันต่อค่ะ หลังจากที่ได้พูดคุยกับอาจารย์ตรีเนตรสารพงศ์นะคะ ถึงกรณีของพรรคเล็กที่จะมีการไปชำแหละกกต.นะคะ ว่ามีการนับคะแนนที่ไม่โปร่งใสโดยเฉพาะสสแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ที่มันผิดพลาดคลาดเคลื่อนอาจจะทำให้เกิดผลประโยชน์กับพรรคใดพรรคหนึ่ง ลักษณะแบบนี้ถึงขนาดที่ว่าจะไปร้องศาลปกครองกันเลยทีเดียวเชียวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยนะคะ ตอนนี้คุณหมอระวีมาชมาดลค่ะ หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณหมอระวีคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณยุ้ยคุณปิยฉัตรและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ คุณหมอคะเดี๋ยวเริ่มอย่างนี้ก่อนว่าที่คุณหมอโพสต์ Facebook ใช่ไหมคะเอาจริงๆแล้วเนี่ยต้นเรื่องคนที่เป็นเจ้าภาพที่เขาจะทำคำร้องไปยื่นศาลปกครองเนี่ยคือคุณคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลหัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทยใช่ไหมหรือว่ามีพรรคเล็กไหนร่วมอีกไหมคะ
ใช่ครับ คุณคฑาเทพเป็นผู้เซ็นคำร้องแล้วก็ไปยื่นต่อศาลปกครองเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 6 มิย. 66 ครับ
คือยื่นไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 6 มิยอนะคะ
ใช่ครับ
แล้ว ความคืบหน้า มีการตอบรับมาอย่างไรหรือต้องใช้เวลาในการพิจารณานานแค่ไหนอย่างไรคะ
ในวันที่ยื่นในวันที่ 6 นะครับ ก็ทางศาลก็ได้รับคำร้อง จากนั้นโดยขั้นตอนศาลก็ต้องไปพิจารณาข้อมูลในขั้นต้นก่อน แล้วคาดการณ์ฮะเป็นการคาดการณ์ว่าศาลน่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่ปลายเดือนนี้ฮะ
อืม อืม อ๋อ
ช่วงปลายเดือนนี้
แสดงว่าปลายเดือนนี้เดี๋ยวจะได้คำตอบว่าท่านศาลปกครองจะประทับรับฟ้องหรือไม่นะคะเดี๋ยวมาดูกันแต่ทีนี้ใจความคำร้องค่ะอยากจะให้คุณหมอได้ขยายความหน่อยว่าคำร้องเนี่ยคือร้องขนาดไหนร้องว่ากกต.ทุจริตหรือว่าร้องให้ระงับการประกาศผลอย่าให้ประกาศผลมันให้ต้องโมฆะอะไรอย่างเงี้ยคือใจความของมันร้องถึงขั้นไหนยังไงคะคำร้องเป็นยังไง
คำร้องก็มาอย่างนี้นะฮะหลังจากการเลือกตั้งวันที่ 14 นะฮะเรียนให้ท่านผู้ ชมทุกท่าน เลือกตั้งวันที่ 14 จากนั้นกกต.ก็ประกาศคะแนนไม่เป็นทางการในวันที่ 15 ในการประกาศวันที่
ใช่
15 เนี่ยประกาศ คะแนนเพียง 99.44% ของหน่วยเลือกตั้งก็ยังเหลือ
ค่ะ
อีก 0.56% ที่ยังไม่ได้ประกาศแต่ประชาชนมาลงคะแนนไว้เรียบร้อย นะฮะแต่ยังไม่ประกาศ
ค่ะ
หลังจากที่ได้มีการประกาศ ออกมาแล้วกกต.ก็ปิดระบบไปจากนั้นมาเปิดระบบอีกทีในวันที่
อืม
24 พฤษภา
ค่ะ
แล้วก็ประกาศคะแนนเป็นทางการ นะฮะ
อืม
ตอนนี้ ในวันที่ 15 คะแนนที่ประกาศมาดูเราในแต่ละพรรคเนี่ย ดูจากคะแนนแล้ว ก็คิดว่าเหลืออีกแค่ 0.56% เนี่ยถ้าคะแนนที่จะประกาศตามมาในทีหลังเป็นทางการสัดส่วนมันก็ไม่น่าจะต่างจากนี้ไปเพราะเป็นเศษนิดเดียว
อ
ในืวันนั้นเนี่ยพรรคเล็กอีก3พรรคก็มีพรรคคุณคฑาเทพและพรรคอื่นอีก2พรรคจะได้สสจากการปัดเศษขึ้นมา
ม อื
วันนั้นนะฮะข้อมูลที่เราดู
มค่ะ
คราวนี้ปรากฏว่าพอประกาศวันที่ 24 ปั๊บเนี่ยพรรคเล็กทั้ง3พรรคหายเรียบไปเลยครับ
อ๋อ
คะแนนจะตกอยู่กับพรรคอื่นอันนี้เป็นข้อสงสัยแรก
อา
เราก็มาดูข้อมูลรายละเอียดว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นผมขออนุญาตจะไล่ทีละประเด็นนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยใน วันที่ 15 พฤษภา กกต.ประกาศผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคือประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง 52,238,000 กว่า
อืม
แต่ปรากฏว่า พอวันที่ 24 ที่ประกาศเป็นทางการ ท่านผู้ชมคิดดูเลยฮะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมันต้องคงที่สิครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมันต้องคงที่ตั้งแต่วันนั้นมีคนร้องศาลและศาลก็พิจารณาว่าคนต่างด้าวห้ามไม่ให้สิทธิ์เลือกตั้งกกต.ก็มีการเปลี่ยนยอดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใหม่เรียบร้อยมีการ
อืม อืม
ประกาศเขตเลือกตั้งใหม่วันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป8 เขต 10 เขตเนื่องจากตัดคนต่างด้าวออกเพราะฉะนั้นตัวเลขมันต้องนิ่งแล้วครับ
อื
ดังนั้นประกาศวันที่
ม
24 เนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมันก็ต้องเท่าเดิมครับปรากฏว่าพอประกาศมานะฮะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ
52,195,000 ครับ
ค่ะ
ผลคืออะไรครับจำนวน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลดลงไป 42,674 คนอันนี้เป็น ข้อสงสัยข้อแรกเป็นไปได้ยังไงครับ
อื
ผู้ใช้มันต้องคงที่สิครับ
ม ค่ะหายไป 40,000
อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
หายไป 42,000 คน
อืม
อันนี้เป็นจุดแรก จุดที่สองนะครับ
อา ค่ะ
จุดที่สองเนี่ยผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มาใช้สิทธิ์นี้มาใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 14 เรียบร้อยนะฮะแต่วันที่
ค่ะ
15 กกต.ประกาศไป 99.4% มีผู้มาใช้สิทธิ์
ใช่
39,284,000 คนผู้มาใช้สิทธิ์นะฮะที่มาหย่อนบัตร
ใช่ ค่ะ
แต่พอประกาศวันที่ 24 พฤษภา
ค่ะ
ก็เพิ่มขึ้นนะฮะเป็น 39 ล้าน5แสนก็คือเพิ่มขึ้น2
ค่ะ อา
ล้าน3แสนคน
200,000 230,000
ซึ่งตัวเลขนี้ถูกต้องนะฮะ
อา
230,000 คน
230,000อา
ซึ่งอันนี้ถูกต้องเพราะอะไรฮะเพราะว่าที่เหลืออยู่
อืม
0.56% เนี่ยก็คือแสดงว่ามีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าคน เพราะฉะนั้นการที่มาใช้สิทธิ์
อืม
70 กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ประมาณ 230,000 ตัวเลขนี้ถูกต้อง
อันนี้ไม่ติดใจ
นะฮะ อันนี้จะไม่ติดใจผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แต่พอเรามาดูที่ครับว่าบัตรดีฮะ
ค่ะ อา
บัตรดี
อันนี้หลับประเด็นใช่ไหมคะ
นี่เป็นประเด็นที่สองนะฮะตรงประเด็นแรกคือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประเด็นที่สองคือจำนวนบัตรดี
อืม ค่ะ ค่ะ
จำนวนบัตรดีในการประกาศวันที่15เนี่ย36,900,000 กว่า
อืม
แต่พอถึงวันที่24ซึ่งคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือนับประกาศเพิ่มคือคนมาใช้สิทธิ์ที่วันที่14พร้อมกันจะประกาศเพิ่ม 203,000 เมื่อสักครู่
อืม ค่ะใช่
แต่ปรากฏว่า จำนวนบัตรดีที่ประกาศวันที่24มันขึ้นมาเป็น37,500,000 กว่า
อ้อ
บัตรดีเพิ่มมา 525,798 คน
อาตัวนี้ตัวเลขนี่แหละ525,798
มันมาจากไหนครับ
คนเฮ้ยบัตรดีที่มันขึ้นมา500,000กว่ามันมาจากไหนนี่คือประโยคคำถาม
ใช่ครับในเมื่อคนที่มาใช้สิทธิ์มันเพิ่มแค่ 203,000 ดังนั้นถ้าเกิดบัตรดีมันเพิ่มขึ้นมาสัก
อืม เออจริงด้วยเนาะ
202,000 หรือ 201,000 อันนี้มันก็จะตรงความเป็นจริงแต่นี่มาตั้ง 500,000 กว่า
อา ค่ะ อืม
ก็มีคำถามว่าแล้วบัตรดีมันมาจากไหนเพราะอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมทุกคนคงจะรู้เวลาเลือกตั้งเสร็จทุกหน่วยตั้งเขานับคะแนนเสร็จใช่ไหมฮะ
อืม
กรรมการหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยก็ต้องเขียนครับว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์กี่คนไม่มาใช้สิทธิ์กี่คนเป็นบัตรดีกี่บัตรบัตรเสียบัตรเสียก็มีบัตรเสียเลยกาผิดกับบัตรที่งดออกเสียง
ค่ะ
แล้วก็คะแนนแต่ละพรรคทั้งบัญชีรายชื่อทั้งเขตเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ก็คณะกรรมการทุกหน่วยต้องลงไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็บัตรก็ใส่ลังซีลเก็บเรียบร้อยไม่มีการเปิดอีก แล้วตัวเลขทั้งหมด
อืม
กรรมการทุกหน่วยทุกประเทศ 8-9 หมื่นหน่วยก็รายงานไปที่ กกต.แล้วบัตรดีคุณเพิ่มมา
อืม
500,000 เป็นไปได้ไงครับ
ถือว่าเป็นบัตรเขย่งไหมเนี่ยเขย่งตั้ง500,000
คือถ้าใครเย่งสัก10,000 บัตรเนี่ยไม่เป็นไรครับ
เออ
ใครเย่งมา 500,000 นะครับ
ค่ะ ค่ะมันก็เลยผิดปกติใช่ไหมคะที่ร้องไปทีนี้ประเด็นในการร้องยังมีอีกเหรอคะคุณหมอ
เห็นไหมฮะนี่คือโจทย์ ใช่ครับ เดี๋ยวฮะ มันยังไม่จบแค่นี้อันนี้เป็นประเด็นที่สองประเด็นที่สามที่น่าตกใจขึ้นอีกนะฮะ
อายังไม่จบ อา อามา
แล้วบัตรดีมันมาจากไหนครับในเมื่อจำนวนคนมันเป็นแบบนี้เราก็มาดูบัตรเสียและบัตรงดออกเสียง
อืม
ในวันที่15ประกาศบัตรเสียเนี่ย 2,280,000 กว่า
อา
แต่พอวันที่24บัตรเสียเหลือ 1,900,000 กว่า
อืม
บัตรเสียกลายเป็นบัตรดีครับ 295,000
ค่ะ อืม
มันเป็นไปได้ไงครับเพราะว่าทุกหน่วยเลือกตั้ง 8-9 หมื่นหน่วยเขาซีลบัตรเก็บหมดแล้วนะครับเขารายงานเป็นตัวเลขมา
อืม
แสดงว่ากกต.ในวันที่15นั้นบวกผิดไปตั้ง 290,000 นะครับ
อืม
เห็นไหมครับนี่คือ
ค่ะๆ
จุดน่าสงสัยอันนี้
โอเค
ผมก็เลย ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับทราบว่ามีคำถามว่าบัตรดีเพิ่มมาอย่างไรเพิ่มมาจากไหน
อืม ค่ะ
แล้วบัตรดีเนี่ยนะครับมันจะตกกับพรรคไหนครับ
อา โอเค
นี่คือคำถามที่กกต.จะต้องตอบซึ่งเราก็ไม่ได้สรุปว่ากกต.ทุจริตนะเป็นเพียงข้อสงสัย
คำถาม อืมๆ ค่ะเป็นเพียงข้อสงสัยอาจจะเป็นความผิดพลาดคลาดเคลื่อนอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าการฟ้องอะค่ะมันกี่ระดับคือระดับที่ว่าแค่ให้ไปตรวจสอบว่าถ้าเกิดผิดพลาดนะกกตก็ต้องรับผิดชอบทำให้มันถูกต้องแต่ถึงขนาดจะให้งด
นะครับอันนี้คือ ครับผม ครับ
การประกาศรับรองผลแล้วให้มันเป็นโมฆะไปเลยเนี่ยมันถึงขั้นนั้นไหมคะคุณหมอ
คืออย่างนี้นะฮะที่ผมพูดเนี่ยผมพูดเฉพาะเรื่องสำคัญที่ให้ประชาชนได้เข้าใจแต่บอกแล้วสำนวนที่คุณคฑาเทพเซ็นชื่อส่งนะฮะ
อืม อืม
มันมีเหตุมีหลักฐานอีกเยอะมากครับซึ่งไม่สามารถพูดในทางสื่อได้
อ๋อ
เอกสารเกือบ100 หน้าครับ
เอกสารความผิดพลาดของกกตเกือบ100หน้า
ก็บอก เอกสารที่ยื่นฟ้องศาลครั้งนี้นะฮะเกือบ 100 หน้าครับ
ค่ะ อ๋อ
ปึ้งเบ้อเร่อเลยครับมันมีหลักฐานอีกเยอะแยะเลยครับซึ่งขออนุญาตที่จะไม่พูด
ค่ะ อาได้เพราะว่าแค่นี้ก็เยอะแล้ว
ผ่านทางสื่อ เอาแค่เรื่องใหญ่ๆแค่นี้ก็ตอบ่ได้ไหม
ใชๆ ค่ะ
ครับผมคราวนี้คำร้องนะฮะคำร้องที่คุณคฑาเทพยื่นไป
อืม
ก็จะมีอย่างนี้นะฮะ ถ้าศาล ปกครองรับคำร้อง
อืม
รับฟ้องในปลายเดือนนี้หรือจะเป็นต้นเดือนหน้า
ค่ะ
ก็คำร้องอันที่หนึ่งก็คือว่าถ้าวันที่รับสภากกต.ยังไม่รับรองผลสสบัญชีรายชื่อเขตไม่เกี่ยวนะฮะ
อื
ถ้า
มๆๆ
กกต.ยังไม่รับรอง คำร้องก็คือขอให้ยับยั้งและระงับการประกาศผล ประการต่อมานะครับ
อืม
วันที่ศาลรับ ปรากฏว่ามีการประกาศไปแล้ว
ค่ะสมมุติสัปดาห์หน้าประกาศแล้ว
มีการรับรองไปแล้ว
อืม
หรือรวมทั้งอาจจะมีการเข้าสภาประชุมสภาเลือกตั้ง
อา
ประธานสภาไปแล้ว
ค่ะ
ก็ขอให้ยกเลิกและเพิกถอนการประกาศผลคะแนนนั้น
อื
จากข้อมูลเยอะแยะหมด
ม ค่ะ
นะครับ
คุณหมอคะค่ะ
แล้ วก็ข้อสุดท้ายก็คือว่าถ้าพิสูจน์ศาลพิสูจน์อาจจะภายใน6 เดือน1 ปีหรือปีครึ่งหรือ2 ปีพิสูจน์ว่าทุจริตจริงนะครับก็ขอให้
อืม
ยกเลิกการเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อในวันที่14แล้วก็เปิดการเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อใหม่ครับอันนี้คือคำร้องครับ
ค่ะ ค่ะชัดเจน ทีนี้เมื่อสักครู่เนี้ยค่ะคุณหมอระวียุ้ยได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์ตรีเนตรสารพงศ์อาจารย์เป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอาจารย์ให้ข้อคิดแง่กฎหมายเอาไว้อะค่ะว่าศาลปกครองเนี่ยไม่น่าจะพิจารณาถึงขนาดว่าให้การรับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยหรือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยผลคะแนนเป็นโมฆะแล้วเกิดสุญญากาศอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นลักษณะว่าให้เป็นคำร้อง ยื่นไปว่าเป็นลักษณะของคดีอาญาว่ามีการทุจริตหรือไม่อย่างไรแต่ไม่น่าถึงขนาดให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะอาจารย์มองว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะคะ
ในประเด็นนี้ผมสามารถตอบได้เลยครับผมก็ได้ปรึกษากับคนที่มีชื่อเสียงเขาบอกชื่อไปนี้ก็รู้กันทั้งประเทศผมได้ปรึกษากับคนประมาณ6คนนะฮะ ปรากฏว่ามีอยู่2คนบอกว่า
อืม
ศาลปกครองน่าจะมีอำนาจที่จะพิจารณาแต่อีก4คนบอกว่าไม่น่าจะมีอำนาจพิจารณา
อืม อืม
นะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่รอฮะท่านผู้ฟังผมว่าประมาณปลายเดือนนี้ก็จะมีคำตอบจากศาลปกครองว่า ศาลปกครองจะมีอำนาจหรือไม่แต่ผมก็พยายามเปิดกฎหมายดูนะครับ
ค่ะ
เมื่อมีการร้องต่อการปฏิบัติของกกต.ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้ที่เสียหายก็ต้องร้องต่อศาลปกครองอย่างเดียวครับ
อืม อืมค่ะๆ
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อกฎหมายแต่เมื่อไรครับทั้งหมดเนี่ยผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายที่เก่งกาจนะครับแต่เราก็ศึกษากัน
อืมๆ
อ่านไม่รู้กี่เที่ยวต่อกี่เที่ยวในสุดก็คิดว่าศาลปกครองมีอำนาจในขั้นหนึ่งแต่คุณธนาเทพไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะครับ
ค่ะ อืมมีต่ออีกเหรอคะ
ปลายเดือนนี้จะมีการยื่นคุณธนาเทพจะยื่น
อืม
เอาผิดทางอาญาต่อ กกต.ต่อเหมือนกับที่บอกนะฮะเหมือนกับที่ตะกี้ที่บอกว่าทางอาจารย์ได้บอกแต่ว่า
อ๋อ เป็นคดีอาญาถูกไหมอา
ศาลปกครองไม่มีอำนาจทางอาญาครับศาลปกครองเนี่ยเราร้องได้ตามนี้ครับ
ค่ะ เราจะเอาทั้งสองศาลเลยว่าอย่างนั้นเถอะทั้งศาลปกครองด้วยแล้วก็ศาลอาญาด้วย
ถ้าที่ทราบข่าวนะฮะคุณธนาเทพจะยื่นร้อง เอาผิดทางอาญาต่อกกต.ต่อไปครับ
อืม ค่ะๆทีนี้
ซึ่งก็จะยื่นศาลอื่นครับ
ค่ะเข้าใจคุณหมอคะทีนี้เนี่ยด้วยบรรยากาศทางการเมืองตอนเนี้ยก็เหมือนกับ <tsk> ฝุ่นมันก็ตลบเนาะแล้วประชาชนเนี่ยก็มองว่าเมื่อไหร่จะได้รัฐบาลสักทีแค่คดีหุ้นคุณพิธาเนี่ยก็ปวดหัวโอ๊ยอะไรนักกันหนาข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยมันยังทำให้รัฐบาลใหม่ก็ไม่คลอดออกมาสักทีแล้วไหนจะมาเจอพรรคเล็กจะไปฟ้องศาลปกครองว่ากกตเนี่ย ไม่โปร่งใสอะไรอีกมันจะยิ่งวุ่นวายกันไปใหญ่ตรงนี้เนี่ยเรากลัวทัวร์ลงไหมคะคุณหมอว่าแบบโอ๊ยอะไรกันนักกันหนาอะไรแบบเนี้ยค่ะ มีการพูดคุยกันไหมเออ
คืออย่างนี้นะฮะก็จะแยกนะครับว่า ถ้าเกิดสิ่งที่พรรคเล็กร้อง มันเป็นเรื่องจริงแหละครับเหมือนที่ผมเล่า 3-4 ข้อเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าใครจะตอบได้ครับ
อืม อืม
เห็นไหมฮะมันมีเหตุผลแล้วก็เป็นสิทธิที่พรรคเล็กในเมื่อเขา ควรจะได้แล้วเขาเกิดไม่ได้เนื่องจากเกิดปัญหาขึ้น อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เมื่อมันเป็นความผิดจริงหรือเปล่าถ้ามันเป็นความผิดจริงก็เป็นสิทธิของผู้เสียหายต้องมีสิทธิร้องครับ
อืม
แต่ผลที่เกิดขึ้นต่อประเทศแน่นอนถ้าศาลสั่ง ยุติการนับการประกาศผล มันก็เป็นไปตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นศาลก็ต้องพิจารณา
ค่ะ
ประเทศก็จะไม่สามารถเปิดสภาได้
อืม
เมื่อเปิดสภาไม่ได้บางทีความวุ่นวายอาจจะน้อยกว่านะครับรัฐบาลรักษาการก็รักษาการต่อไปจนกว่าจะจบ แต่ถ้าเกิดว่า
อืม
ศาลไม่รับการพิจารณาของพรรคเล็กก็จบไปครับมันก็เข้าสู่โหมดเรื่องว่าคุณพิธาจะผ่านด่าน
สวอะไรก็ว่าไป
เรื่องหุ้นสื่อได้หรือไม่ จะผ่านด่านการโหวตเป็นนายกจากสวได้หรือไม่
ค่ะค่ะ
ไอ้นั่นแหละครับความวุ่นวายของบ้านเมืองถ้าไม่ผ่านขึ้นมานะครับก็จะเกิด
อืม
ม็อบเมืองอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าสิ่งที่กลุ่มพรรคเล็กทำกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้ามันจะเรื่องทุจริตจริงมันก็ต้องตัดสินไปตามเรื่องจริงสิครับ
อืม ก็ว่าไปตามเนื้อผ้าก็ร้องกันค่ะ
ในเมื่อ ใช่ครับ ในเมื่อใครเป็นผู้เสียหายเขาก็ต้องมีสิทธิ์ร้องนะครับ
ค่ะค่ะชัดเจนคำร้องของพรรคเล็กก็คือ 1คะแนนพรรคเล็กน่ะหายไป3พรรครวดเลยอันนี้มันก็ไม่เป็นธรรมถ้าเกิดความผิดพลาดหรือว่าทุจริตจริง2คือบัตรดีเนี่ย
ถูกไหมครับ ครับผม
มันมาจากไหนตั้ง500,000กว่ามันไม่น่าจะเขย่งถึง500,000กว่าและข้อ3ก็คือบัตรเสียมันมากลายมาเป็นบัตรดีซึ่งมันอาจจะเกิดคุณเกิดโทษกับพรรคการเมือง อย่างไม่เป็นธรรมอันนี้คือ3ข้อหลักๆถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
ทีนี้เดินหน้าว่ากัน
ในตัวหลักฐานสามารถไปดูได้ว่ามีบัตรมีพรรคไหนที่ได้คะแนนเพิ่มขึ้นพิเศษจาก15ถึง
อืม
24หรือไม่
ค่ะค่ะ
อย่างนี้นะครับมันก็สามารถแต่ว่าทั้งหมดนี้มันอยู่ในสำนวนแล้วครับ
ค่ะ อา
ทั้งหมดอยู่ในสำนวนแต่เราเปิดเผยไม่ได้ทางสื่อนี้ก็เราพูดแต่ได้ประเด็นที่สำคัญตรงนี้ครับ
ค่ะนี่ประเด็นที่สำคัญนี่ถึง 50% ยังคะเนี่ย100กว่าหน้าเนี่ยที่ยื่นไปเนี่ย
อันนี้ก็จะไม่กี่หน้าเองครับอันนี้แค่ 6-7 หน้ายังมีอีกเต็มหมดนะ
6-7 หน้า โอ้
ครับคือพรรคเล็กก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยเราค้นข้อมูลเยอะแยะไปหมดครับ
ค่ะ เราก็ทำการบ้าน
ค้นกฎหมายทำการบ้านนะครับ
ไม่ใช่ว่าฟ้องมั่วซั่วว่างั้นเถอะนะคะ
ครับผม
ทีนี้ว่ากันเดี๋ยวศาลปกครองจะรับคำร้องหรือไม่ก็ปลายเดือนนี้คงจะมีความชัดเจนขึ้นนะคะจากนี้ไปอย่างการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแน่นอนละเราเห็นว่าพรรคเล็กเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ ปาร์ตี้ลิสต์ เยอะมากเลยนะคะคือมากสุดก็ประมาณ1คน 2-3 แสนคะแนนอะไรแล้วก็ว่ากันไปเนี่ยการเดินหน้าในการที่เราจะสร้างพลังจากพรรคเล็กให้เป็นพรรคเล็กที่ยิ่งใหญ่ในมุมมองของคุณหมอดิฉันคิดว่าคุณหมอก็คงจะสู้ต่อไปทิศทางการเมืองของทางพรรคพลังธรรมใหม่จะเป็นยังไงต่อไปคะ
ก็แยกนี้นะฮะเรื่องของพรรคเล็ก เราดูแล้วก็พูดกันตรงไปตรงมานะครับว่ามันยากครับ
อืม
นะฮะถ้าในระบบการเมืองแบบที่เราเรียกว่าธนาธิปไตยเห็นไหมฮะ คนที่ถูกร้องต่างๆตั้ง70กว่าเขตซึ่งคาดว่ากต.จะไม่รับ
อืม
แต่สุดท้ายก็ต้องรับเหลือแค่20กว่าเขตที่จะไม่รับที่จะลงใบแดงใบเหลืองใบอะไรเพราะไม่งั้นสสไม่ถึง
อืม อืม
95% เปิดสภาไม่ได้แล้วค่อยไปสอยทีหลังเห็นไหมว่าตัวเลขทุจริตมันสูงมากครับ
อืม อืม
ซึ่งเกิดจากเรื่องอะไรส่วนมากก็เกิดจากเรื่องเงินครับ เห็นไหมครับแล้วพรรคเล็กจะเอาเงินที่ไหนที่จะมาสู้เพราะฉะนั้นตอบคำถามเลยว่าพรรคเล็กในสมัยหน้าก็มีโอกาสจะสูญพันธุ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนของพลังธรรมใหม่เรา ยืนหยัดนะฮะเราจะสู้ของเราต่อไป นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้คุณหมอจริงๆนะนี่คือจุดยืนของพรรคถึงพรรคจะเล็กแต่ว่าจุดยืนของเรายิ่งใหญ่ลักษณะนั้นใช่ไหมก็จะเดินหน้าต่อไปเพื่อความถูกต้องว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะคุณหมอคะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าช่วงปลายเดือนนี้นะดิฉันไม่แน่ใจว่าคดีอะไรเนี่ยที่มันจะชัดเจนมากกว่ากันหรือการรับรองผลการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าก่อนหรือศาลท่านจะรับก่อนหรือจะก่อนจะหลังดิฉันว่ามันมีปัญหาเกิดสุญญากาศได้ทั้งสองแบบจริงๆนะ
ครับผม
ถ้าจะคาดการณ์เนี่ยนะคะคุณหมอวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะและโอกาสหน้าได้เรียนพูดคุยกับคุณหมอใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
นะคะคุณหมอระวีมาชมาดลค่ะคุณหมอระวีเนี่ยนะได้รับขนานนามว่าเป็นยอดนักสู้เพื่อพรรคเล็กนะมีการต่อสู้จนได้สูตรหารร้อยนะคะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยโอ้โหพรรคเล็กคุณหมอก็ยอมรับว่ามันจะสู้ไม่ไหวเอาสิกลัวจะสูญพันธุ์นะอีก4ปีข้างหน้าจะยังไงก็ตามแต่อย่างไรก็ตามถ้าคนมีอุดมการณ์คนมีจุดยืนจะเล็กจะใหญ่ที่สำคัญก็คือความถูกต้องความยุติธรรมนั่นเองนะคะพักสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยข่าวกันช่วงสุดท้ายค่ะ